หุ้นส่วนจับตามองให้ดีฮะ ประธานคณะกรรมการการเลือกตั้งเนี่ยรับปาก ต่อสาธารณชนเนี่ยบอกว่าจะดำเนินการให้แล้วเสร็จภายใน60วันจะไม่มีการรับรองไปก่อนจะไม่รับรองผีไปก่อน นะฮะแล้วค่อยมาสอยทีหลัง คราวนี้เรามาดูฝีมือของคณะกรรมการการเลือกตั้งกันในระหว่างที่ผมทำคลิปเนี่ย นะเรียนย้ำว่า ตอนนี้ ยังไม่ได้มีการเลือกตั้งนะอยู่ระหว่างการจัดให้มีการเลือกตั้งยังไม่มีการกาบัตรนะยังไม่มีการลงคะแนนนะผมเรียนไว้ล่วงหน้าเลยว่าสุดท้ายปลายทาง เกมนี้นะถึงแม้ว่าจะได้เสียงข้างมากหรือจะได้เสียงข้างน้อยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าการจัดตั้งรัฐบาลจะต้องเป็นไปด้วยความบริสุทธิ์ยุติธรรมและจะต้องมีพรรคการเมืองและนักการเมือง ถูกดำเนินคดีตามกฎหมาย 100% สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihok News นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ ก็คงจะเป็นการเคลื่อนไหวของคณะกรรมการการเลือกตั้ง คราวนี้การเคลื่อนไหวของคณะกรรมการการเลือกตั้งส่งสัญญาณแรงๆนะครับให้นักการเมืองให้พรรคการเมือง ที่จะไม่ให้ผีได้เป็นรัฐบาล
เราพูดไปหลายหนแล้ว ว่าพรรคเพื่อไทย มีความตั้งใจ ที่จะเป็นรัฐบาลพรรคเดียว เราไม่ต้องการจะร่วมกับพรรคพลังประชารัฐหรือพรรครวมไทยสร้างชาติพี่น้อง เป็นสักขีพยานให้กับพี่น้องสื่อมวลชนด้วยนะครับ ว่าพรรคเพื่อไทยไม่จับมือกับสองพรรคนี้ ชัดเจนนะครับ ขอบอกเหตุผล เบื้องหลังด้วยแล้วกันว่าทำไม สองพรรคนี้เมื่อ8 ปีที่แล้ว มีส่วนในการร่วมในการทำรัฐประหาร ปล้นอำนาจอธิปไตยจากพี่น้องประชาชนครับ เมื่อกี้บอกว่าเราเป็นเรือใหญ่พรรคเพื่อไทยเขาเป็นเรือเล็กพายอยู่ข้างๆไม่ต้องมาอยู่ข้างๆไม่ต้องมาอยู่ใกล้กันต่างคนต่างอยู่ ไม่ร่วมกันแน่นอนครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่เราไม่สบายใจแล้วก็อยากจะ พูดให้ชัดเจน
จากพร้าวครับอำเภอพร้าวครับสู้ๆครับ ถ่ายรูปให้หน่อยดิ
ครับถอยหลังให้พี่น้องประชาชนได้เห็นลุงตู่หน่อยนะครับขอบพระคุณครับช่วยกันถอยหลังหน่อยนะครับ
มาเลยครับสู้ๆ กล้องไปไหนวะ
ทางด้วยนะครับ ขอทางด้วยนะครับ
ขอโทษขอโทษลูกแม่ขอไปหานายกหน่อย
เดี๋ยวเราแยกไปเลย
เชิญเลยนะครับเชิญเลย
ถ้าไม่ต้องเดินตาม เดี๋ยว เดินตามค่ะ เพราะว่าแกจะทักทาย
สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ พ่อแม่พี่น้องชาวตลาดศรีบุญเรืองใช่ไหมศรีบุญเรืองนะจ๊ะ นะอำเภอแม่ริมนะจ๊ะจริงๆแล้วก็นายกให้ไปเซ็นนายกสิ วันนี้มาในนามของพรรครวมไทยสร้างชาติเขานะ คือเวลาผมไปไหนเนี่ยผมจะดู ทุกทางอ่ะโดยว่าไปหน้าตาของประชาชนว่ามีความทุกข์ความสุขยังไงอะไรยังไงนะวันนี้ก็มาในนามของพรรครวมไทยสร้างชาตินะจ๊ะ นะ เราต้องทำสิ่งที่เรามีอยู่แล้วเนี่ยทำใหม่ทำดีทำแล้วทำดีทำแล้วทำอยู่ทำต่อใช่ไหม มันต้องสานต่อกันไปใช่ไหมจ๊ะนะอะไรที่ไม่ถูกใจอะไรที่ไม่ยังไม่ดีไม่ถูกใจท่านก็ขอโทษด้วยแล้วกันก็พยายามจะทำให้ดีที่สุดนะ มันต้องใช้เวลาพอควรนะในการที่ทำทุกอย่างมันดีขึ้นนะจ๊ะขอบคุณมากขอบคุณทุกคน ผมทำให้คนรักทุกคนไม่ได้อยู่แล้วล่ะ นะแต่ถ้าเข้าใจกันมันก็พอจะไปได้นะ
ประธานคณะกรรมการการเลือกตั้งก็ยืนยันว่าจะเข้มนะเรื่องการทุจริต นะครับและยืนยันว่าจะไม่ให้ผีนะได้เป็นรัฐบาลอย่างแน่นอนนายอิทธิพลบุญประคอง ประธานคณะกรรมการการเลือกตั้งกล่าวถึงการสอบสวนการทุจริตเลือกตั้งนะครับว่าขณะนี้มีเรื่อง ซื้อเสียงเข้ามาจำนวน8เรื่อง และอีก15เรื่องเป็นการหาเสียงหลอกลวง นะครับโดยเฉพาะมาตรการป้องกันของคณะกรรมการการเลือกตั้งมีการแต่งตั้งผู้ตรวจการเลือกตั้งจำนวน423คน นะครับซึ่งการตรวจเลือกตั้งมีผู้ช่วย1คนนอกจากนี้ยังมีชุดเคลื่อนที่เร็วของตำรวจที่ปฏิบัติหน้าที่13วันก่อนการเลือกตั้งซึ่งจะเป็นกลไก ช่วยป้องกันการทุจริตได้ นะครับทั้ง เรื่องนี้อาสาสมัครที่มาจาก iLaw นะครับ WeWatch นะครับเข้ามาช่วยทำให้หูตาของพวกเรากว้างขวางยิ่งขึ้นเชิญชวนประชาชนสังเกตการการเลือกตั้งกรณีที่ใบส้มใบแดงใบเหลืองกับผู้สมัครการเลือกตั้งนั้น กกต.ก็พบความปรากฏเป็นพยานหลักฐานอัน ทำให้เชื่อว่ามีการทุจริตนะและยังไม่ได้ประกาศผลกกต.สามารถแจกนะฮะได้ ทั้งนี้กกต.ไม่ได้ตั้งเป้าว่าจะให้ใบส้มกับใครกกต.ตัดสินตามพยานหลักฐานตามระเบียบว่าด้วยการสืบสวนของกกต.ส่วนที่มีการตั้งข้อสังเกตว่ากกต.อาจจะไม่กล้าแจกใบส้มเนื่องจากมีคำพิพากษาศาลอุทธรณ์ให้กกต.ชดใช้ค่าเสียหายนายสุรพล เกียรติชัยยากรเมื่อปี 2562 นายอิทธิพรกล่าวว่ากกต.พิจารณาเรื่องนี้ บนข้อมูลหลักฐานในช่วงเวลานั้นนะครับซึ่งเป็นไปตามกฎหมายกำหนดเมื่อวินิจฉัยแล้วก็เป็นอย่างไรก็ต้องยอมรับ นะครับทั้งนี้60 วันแล้วนะฮะพิจารณาเรื่องร้องเรียนไม่ทันจะต้องปล่อยไปก่อนเพื่อให้มีการจัดตั้งรัฐบาลหรือไม่ นะครับนายอิทธิพลย้ำว่าเราคงปล่อยไม่ได้ เพราะจะเป็นการละเลยหน้าที่ทุกอย่างขึ้นอยู่กับพยานหลักฐานและกระบวนการทำงานไม่ใช่เรื่องที่กกต.จะเร่ง หรือนะครับไม่ เร่งดำเนินการนี่ก็เป็นคำพูดของคณะกรรมการการเลือกตั้งซึ่งต้องยอมรับนะ ไม่ใช่ มีเพียงแค่นี้นะก็ปรากฏว่าพี่เอ สมชายแสวงการ พี่เอสมชายแสวงการก็ได้ มาพูดเรื่องนี้นะเรื่องของหาเสียง หลอกลวงนะครับซึ่งการหาเสียงหลอกลวงต้องยอมรับว่ากำลังเกิดขึ้น และการหาเสียงหลอกลวงตอนนี้ก็กำลังบานปลาย นะครับและที่สำคัญก็คือว่า ผิดรัฐธรรมนูญ ผิดระเบียบเกี่ยวกับเรื่องของกฎหมายการเลือกตั้ง นะฮะซึ่งตอนนี้ พี่เอสมชายแสวงการนะ ประธานกรรมาธิการ วุฒิสภาก็บอกว่าก่อนปราศัยหาเสียงพรรคการเมืองดังกล่าวมิได้ดำเนินการจัดทำ นโยบาย ให้มีรายละเอียดครบถ้วนตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วย พรรคการเมืองมาตรา 57 เสียก่อนโดยผู้สมัครและกรรมการบริหารพรรคได้ประกาศนโยบายต่อสาธารณชนนะครับอันเป็นกรณีถือว่าเป็นการขัดและแย้งต่อนโยบายที่พรรคการเมืองยังไม่ได้มีการจัดทำรายการ นะครับถือเป็นการฝ่าฝืนพระราชบัญญัติการเลือกตั้งสสมาตรา 74 เป็นการเสนอให้สัญญาว่าจะให้ทรัพย์สินหรือประโยชน์อื่นใดแก่บุคคลใดบุคคลหนึ่งนะฮะเมื่อมิได้แสดงแหล่งที่มาของเงินนะพรรคการเมืองจึงไม่อาจดำเนินนโยบายนั้นเนื่องจากขัดต่อกฎหมายหลายฉบับ การกระทำดังกล่าวนะครับจึงเป็นการหาเสียงด้วยวิธีการหลอกลวงหรือจงใจจูงใจ เข้าใจผิดว่าพรรคการเมืองได้ดำเนินการวิเคราะห์ นะครับและจัดทำนโยบายนั้นอย่างถูกต้องตามกฎหมายของพรรคการเมืองแล้ว อันเป็นการฝ่าฝืนพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรมาตรา 73 อนุ 1 และอนุ 5 เพื่อจูงใจให้ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งลงคะแนนเสียงให้แก่ พรรคการเมืองและผู้สมัครแบบแบ่งเขตของแต่ละพรรคการเมือง นะครับเป็นเหตุให้การเลือกตั้งการแบ่งเขตเลือกตั้งและแบบบัญชีรายชื่อมิได้เป็นไปโดยสุจริต และเที่ยงธรรมคณะกรรมการการเลือกตั้งจะต้องดำเนินการไต่สวนตามอำนาจหน้าที่ให้แล้วเสร็จโดยเร็ว นะครับเมื่อคณะกรรมการมีการนำหลักฐานอัน สมควรเชื่อได้ว่าเป็นการกระทำฝ่าฝืนพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยพรรคการเมืองมาตรา 92 อนุ 1 ก็ทำเพื่อให้ได้ นะฮะมาซึ่งอำนาจการปกครองประเทศ โดยวิธีการซึ่งมิได้เป็นไปตามวิธีทางที่บัญญัติไว้ในรัฐธรรมนูญ คณะกรรมการต้องยื่นศาลรัฐธรรมนูญเพื่อยุบพรรคการเมืองนั้น นะครับ ด้วยความเป็นห่วงคณะกรรมการการเลือกตั้งและเลขาธิการกกต.มีหน้าที่และอำนาจที่จะต้องกำกับดูแลการเลือกตั้งให้เป็นไปด้วยความบริสุทธิ์ยุติธรรมและต้องยึดหลักอย่างเคร่งครัดตามกฎหมาย มิใช่ปล่อยผ่านให้เรื่องล่าช้าขยาย เวลาได้ 3-4 ครั้งจนกว่าจะมีคำอธิบาย ตอบมาภายหลังนะฮะจนหลุดข้อกล่าวหาหรือปล่อยคนกระทำความผิด หลุดมือไปได้นี่ก็เป็นสิ่งที่สวสมชายแสวงการนะฮะได้โพสต์ข้อความบน Facebook ของท่าน เอาละ เห็นเหตุการณ์การเลือกตั้งมาแล้ว เห็นการกระทำความผิดมาแล้ว เยอะเลย หุ้นส่วนนะผมเรียนให้ทราบนะ สิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้เนี่ย คนที่เขียนรัฐธรรมนูญและมีการแก้ไขภายหลังหลังจากที่มีการลงประชามติไปแล้วเนี่ย แล้วก็ใช้อำนาจของพลเอกประยุทธ์ในฐานะหัวหน้ารักษาความสงบเรียบร้อยในตอนนั้นเนี่ย ให้มีการแก้ไขรัฐธรรมนูญหลังจากที่มีการลงประชามติซึ่งทั้งหมดมี128มาตราไปแล้วนะ เขาระบุชัดนะ ระบุชัดว่า1นะ เรื่อง สัญญาว่าจะให้จูงใจหลอกลวง เรื่องห้าม นะใช้พระมหากษัตริย์ไปหาเสียงไม่ว่าจะเป็นบวกหรือลบ นะ สองปัจจัยนี้เป็นสำคัญนะ แล้วก็เรื่องของการดูหมิ่นเหยียดหยามอาฆาตมาตร้ายสถาบันพระมหากษัตริย์เป็นหลักสำคัญเลย นะครับนั่นหมายความว่าอย่างไร หมายความว่าหลังการเลือกตั้งเนี่ยแล้วเสร็จเนี่ย นะกกต.ยืนยันว่าจะดำเนินการให้แล้วเสร็จก่อนที่จะมีการจัดตั้งรัฐบาลนั่นหมายความว่าจะสอบสวนให้เสร็จ นะซึ่งดีไหมดี นะครับดี ตอนนี้ในรัฐธรรมนูญพยายามที่จะเขียนเพื่อสกัดการทุจริตคอร์รัปชันทุกประการ นะครับโดยเฉพาะทุจริตการเลือกตั้งมีการร้องเรียนไปทั้งหมด8เรื่องกกต.ก็ยืนยันว่าจะไม่รับรองไปก่อนจะมีการชี้จะยุบก็ยุบเลย จะดำเนินการก็ดำเนินการเลย นะครับเพราะ ต้องยอมรับนะว่าตอนนี้กำลังมีการทุจริตการเลือกตั้งจำนวนมากไม่ว่าจะเป็นการซื้อเสียงก็ยังถือว่าเยอะมากอยู่นะ ในขณะที่มีการทุจริตเชิงนโยบาย นะใช้แรงจูงใจนะใช้บุคคล ภายนอกที่ถูกตัดสิทธิทางการเมืองเข้ามาทำการครอบงำพรรค อันนี้เขียนไว้ในรัฐธรรมนูญเลย นะและมีการออกมาเป็นกฎหมายลูกเรื่องครอบงำเรื่องจูงใจเรื่องสถาบัน นะครับสามปัจจัยเนี่ย เป็นตัวหลักเลย ที่ผู้ร่างรัฐธรรมนูญเนี่ย เขาเขียนไว้ ซึ่งบังเอิญเนี่ย มีการแก้ไขในภายหลัง คนที่แก้ไขในนั้น อยู่ในนั้นด้วยคือผม นะฮะมีสองท่านผมกับท่านไกรสรแก้ ทำให้พอรู้ว่า หลังเลือกตั้งเนี่ยงานนี้ พรรคที่กระทำความผิดไม่ว่าจะเป็นพรรคการเมืองใดๆทั้งสิ้น ไม่ง่าย ไม่ง่ายเลยล่ะ นะเพราะรู้อยู่แล้ว ว่าพฤติกรรมเรื่องของหนึ่งการครอบงำพรรคพฤติกรรมเรื่องของอ้างสถาบันพระมหากษัตริย์อ้างเรื่องของมาตรา 112 จะถูกนำมาใช้ในการหาเสียงเลือกตั้ง และเรื่องของแรงจูงใจอ้างสัญญาว่าจะให้ ไอ้สามประการนี่เป็นตัวหลักเชิงกลยุทธ์ทางการเมืองเลยว่าไอ้พรรคการเมืองนักการเมืองจะทำแบบนี้ หุ้นส่วนจับตามองให้ดีฮะ ประธานคณะกรรมการการเลือกตั้งเนี่ยรับปาก ต่อสาธารณชนเนี่ยบอกว่าจะดำเนินการให้แล้วเสร็จภายใน60วันจะไม่มีการรับรองไปก่อนจะไม่รับรองผีไปก่อน นะฮะแล้วค่อยมาสอยทีหลัง คราวนี้เรามาดูฝีมือของคณะกรรมการการเลือกตั้งกันในระหว่างที่ผมทำคลิปเนี่ย นะเรียนย้ำว่า ตอนนี้ ยังไม่ได้มีการเลือกตั้งนะอยู่ระหว่างการจัดให้มีการเลือกตั้งยังไม่มีการกาบัตรนะยังไม่มีการลงคะแนนนะผมเรียนไว้ล่วงหน้าเลยว่าสุดท้ายปลายทาง เกมนี้นะถึงแม้ว่าจะได้เสียงข้างมากหรือจะได้เสียงข้างน้อยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าการจัดตั้งรัฐบาลจะต้องเป็นไปด้วยความบริสุทธิ์ยุติธรรมและจะต้องมีพรรคการเมืองและนักการเมือง ถูกดำเนินคดีตามกฎหมาย 100% ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
แค่ไหนที่เหมือนคนไทยลืมรักชาติ ปล่อยไตรงโบกสะบัดอย่างเดียวได้เสียจนชิน ถึงเวลาเลี้ยวมองธงคู่แผ่นดิน ฟังเพลงชาติให้ได้ยิน เสียงหัวใจกันและกัน ให้ลึกซึ้งถึงความทุกข์ของบรรพชน